Caesar ตอน ผจญภัยหาแร่ยูเรเนียม
ณ บ้านของดร.ซัน
ดิวไปโรงพยาบาลก่อน ไข้ขึ้นสูงมากเลย
ดิวเป็นอะไรเหรอคะ
อะไรมากหรอกจ้ะ ไข้ขึ้นนิดเดียวเอง
ศาสตราจารย์เคทและดร.ซันจึงพาน้องดิวไปโรงพยาบาล ของซีโร่
เมื่อไรข้าจะได้ The One จากเด็กพวกนั้นกัน หรือว่า The One ไม่ได้อยู่กับเด็กพวกนั้นข้าคงต้องไปค้นจากฐานข้อมูลซะหน่อยแล้ว ฮะ มีแร่ที่แผ่รังสีได้มากขนาดนี้เลยเหรอนี่ หรือว่านี่จะเป็นแร่ยูเรเนียมไม่ได้การแล้วข้าต้องรีบไปชิงแร่ยูเรเนียมมาให้ได้
และแล้วซีโร่ก็ได้เดินทางย้อนเวลาเพื่อแย่งชิงแร่ยูเรเนียมของมารีคูรีทันที ณ โรงพยาบาล
หนูไม่เป็นอะไรหรอก แค่นอนพักดูอาการสัก2 วันก็หายแล้ว
ค่ะ คุณหมอ
ดีใจด้วยนะดิว ที่ไม่เป็นอะไรมาก
ดิวได้สังเกตผู้ป่วยคนหนึ่ง ผู้ป่วยคนนี้ทรมานมาก ดิวจึงถามศาสตราจารย์เคท
เขาเป็นอะไรเหรอคะ
เขาป่วยเป็นโรคมะเร็งจ้ะ เป็นโรคที่รักษาไม่หาย ไม่มีทางเยียวยา ถ้าเป็นแล้วก็มีแต่ความตายเท่านั้น
แต่ดิวไม่เชื่อเพราะหนังสือที่ดิวอ่าน โรคมะเร็งสามารถรักษาได้ด้วยแร่ยูเรเนียม
2 วันต่อมา
2 วันต่อมา ณ บ้านของดร.ซัน ได้กลับไปอ่านหนังสือที่ดิวเคยอ่าน แต่หนังสือนั้นกลับว่างเปล่า ดิวจึงสงสัยว่าตัวหนังสือหายไปไหน ดิวจึงไปคุยกับ Caesar
Caesar โรคมะเร็งรักษาได้ไหม
ได้สิ
แต่ทำไมในหนังสือที่ฉันอ่านมันกลับว่างเปล่า ฉันว่าต้องเป็นฝีมือของซีโร่แน่นอนเลย เราก็คิดว่าอย่างนั้น
เราก็คิดว่าอย่างนั้น ถ้าอย่างนั้นเราต้องย้อนเวลาเพื่อดูว่าใช่ฝีมือของซีโร่หรือเปล่า งั้นพวกเราเดินทางกันเลย Caesar และเหล่าเด็กๆเดินทางมาจนถึงสถานที่ทำงานของมารีคูรีในอดีต แต่กลับพบเพียงผู้หญิงนั่งร้องไห้คนหนึ่งเท่านั้น
คุณเป็นอะไรเหรอคะ
ดรีมถามผู้หญิงคนที่นั่งร้องไห้
ฉัน
เป็นอะไรเหรอคะ ใครทำอะไรคุณ
ฉันถูกเจ้าเครื่องจักรประหลาดขโมยผลงานของฉัน ฉันใช้เวลาเกือบทั้งชีวิตในการสร้างมัน ฉันค้นพบมันแล้ว แต่ว่าเจ้าเครื่องจักรนั้นก็ขโมยผลงานของฉันไป
เขาเป็นหุ่นยนต์จากค.ศ.ที่ 25 ค่ะ นั่นเป็นลูกหลานของผม เครื่องจักรพูดได้ เขาเป็นหุ่นยนต์จากค.ศ.ที่ 25 ค่ะ
เขานิสัยดีมากค่ะ
เธอช่วยไปเอาแร่ยูเรเนียมมาคืนให้ฉันได้ไหม
ได้ครับ ผมจะชิงคืนมาให้ได้ Caesar เจอซีโร่กำลังจะหนีเลยขัดขวางไว้ ซีโร่ คืนแร่ยูเรเนียมให้มารีคูรีเถอะ นั่นไม่ใช่เดอะวันหรอก
ข้าไม่เชื่อเจ้าหรอก เจ้าคิดจะเอาเดอะวันมาครอบครองคนเดียวละสิ
ซีโร่ นายรู้ไหม นายขโมยเอาแร่ยูเรเนียมไป มีคนตายเป็นล้านล้านคน ก็เพราะนายทำให้คนเป็นโรคมะเร็ง จมปลักกับความสิ้นหวัง นายทำให้แสงสว่างของพวกเขาหายไป
ข้าก็แค่ ซีโร่สำนึกผิด และมอบแร่ยูเรเนียมคืนให้แก่มารีคูรีไป ณ สถานที่ทำงานของมารีคูรี มารีคูรีได้แร่ยูเรเนียมคืนพร้อมทั้งขอบใจพวกเด็กๆ
พวกหนูคือนางฟ้าของฉันจริงๆ
แล้วคุณจะทำยังไงต่อกับแร่ยูเรเนียมคะ
ฉันจะไม่จดลิขสิทธิ์หรอก ฉันจะให้ทุกคนได้ศึกษาและพัฒนาต่อ
คุณคือนางฟ้าของพวกหนูเลยค่ะ
คุณคือนางฟ้าของพวกหนูเลยค่ะ
มารีคูรี
และเด็กๆก็ได้เดินทางย้อนเวลามายังโลกปัจจุบัน